เอาเลย
เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ กลุ่มของผมกลุ่มแนวคิดทฤษฎีการบริหารและการจัดการคุณภาพการศึกษาครับ สมาชิกในกลุ่มนะครับ มีทั้งหมด 5 คนครับ ผมครับ สวัสดีครับ นายธนุวุฒิจำนงรหัสนักศึกษา 011 ครับ
สวัสดีครับ นายจารุเดชศรีวิจิตรรหัสนักศึกษา 023 ครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวอภิญญา ช่วยศรีรหัส 004 ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวทัชญามณี รหัส 027 ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวธิชากร แว่นนาครหัสนักศึกษา 026 ค่ะ
1. การบริหารเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ การบริหารเป็นศาสตร์เพราะการบริหารเป็นวิชาการแขนงหนึ่งที่มีแนวคิดและทฤษฎีที่สามารถอธิบายปรากฏการณ์การบริหารได้โดยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่เรื่องลึกลับหรือไสยศาสตร์ เป็นสาขาวิชาที่มีการจัดการอย่างเป็นระบบ กล่าวคือมีหลักเกณฑ์และทฤษฎีที่ฟังเชื่อถือได้ อันเกิดจากการค้นคว้าเชิงวิทยาศาสตร์ เพื่อประโยชน์ในการบริหาร เป็นศาสตร์สังคม ซึ่งกลุ่มเดียวกันวิชาจิตวิทยา สังคมวิทยา และรัฐศาสตร์ โดยลักษณะนี้การบริหารจึงเป็นศาสตร์
การบริหารเป็นศิลป์ พิจารณาจากการบริหารของผู้บริหารที่สามารถนำแนวคิดทฤษฎีทางการบริหารไปปรับเพื่อประยุกต์ใช้ในการบริหารงานโดยอาศัยความรู้ ความสามารถ ประสบการณ์ และทักษะของผู้บริหารแต่ละคน ที่จะทำงานให้บรรลุเป้าหมาย โดยประยุกต์เอาความรู้ หลักการ และทฤษฎีทางการบริหารไปปรับใช้ในการปฏิบัติงานเพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์และสิ่งแวดล้อม การบริหารเป็นศิลป์
2. แนวคิดทฤษฎีการบริหารแต่ละยุค ยุคเริ่มแรกยุคคลาสสิกของลูเทอร์ กูลิก หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองกองทัพสหรัฐได้รวบรวมนักวิชาการเพื่อประเมินข้อผิดพลาดในการบริหารจัดการในกองทัพที่ผ่านมา เพื่อใช้ในการปรับปรุงประสิทธิภาพสูงสุด โดยนักวิชาการด้านรัฐประศาสนศาสตร์ มีความเห็นร่วมกันว่าทฤษฎีแนวคิดหลักของการบริหารได้เจริญถึงจุดสูงสุด ซึ่งลูเทอร์ กูลิกก็ได้เป็นหนึ่งในกลุ่มนักวิชาการที่ได้รวบรวมกันครั้งนั้นในปีคริสตศักราช 1937 ได้เสนอแนวคิดภาระหน้าที่ที่สำคัญและกระบวนการของนักบริหาร ซึ่งที่รู้จักกันก็คือ Post ภาระหน้าที่ที่สำคัญของนักบริหารนะคะ แบ่งได้ออกเป็น 7 ประการคือ 1. การวางแผน เป็นการวางเค้าโครงกิจกรรม ซึ่งเป็นการเตรียมการก่อนลงมือปฏิบัติ เพื่อให้การดำเนินการเนี่ยสามารถบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. นะคะจะเป็นการจัดการองค์การ เป็นการกำหนดโครงสร้างขององค์การ โดยพิจารณาให้เหมาะกับงาน เช่น การแบ่งงาน เป็นกรม กอง หรือแผนก โดยอาศัยปริมาณงาน คุณภาพของงาน หรือการจัดตามลักษณะเฉพาะของงาน 3 นะคะจะเป็นการจัดการบุคลากรปฏิบัติงาน เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการทรัพยากรมนุษย์ในองค์การนั่นเอง ทั้งนี้เพื่อให้บุคคลเนี่ยมาปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพและสอดคล้องกับการจัดการแบ่งหน่วยงานที่กำหนดไว้ นับตั้งแต่การจัดอัตรากำลัง การสรรหา การคัดเลือก การบรรจุแต่งตั้งบุคลากร การเลื่อนขั้น การเลื่อนตำแหน่ง เงินเดือน การโยกย้าย การพัฒนาบุคคลในองค์กร ในองค์การ เรื่อยไปจนกระทั่งให้เป็นบุคคลพ้นจากตำแหน่ง 4 นะคะจะเป็นการอำนวยการ เป็นภารกิจในการใช้ศิลปะในการบริหารงาน เช่น ภาวะผู้นำ มนุษยสัมพันธ์ การจูงใจ และการตัดสินใจ เป็นต้นได้แก่ การทำหน้าที่ในการตัดสินใจ วินิจฉัยสั่งการ การออกคำสั่ง มอบหมายภารกิจ การงาน ไปให้ผู้ใต้บังคับบัญชา หลังจากนั้นก็ต้องใช้ภาวะของการเป็นผู้นำในการกระตุ้นจูงใจให้ยอมรับในผู้บริหาร 5 นะคะก็จะเป็นการประสานงาน เป็นการประสานงานในส่วนต่างๆ ของกระบวนการทำงานที่มีความต่อเนื่องกัน เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและราบรื่นได้แก่ การทำหน้าที่ในการประสานงานกิจกรรมต่างๆ 6. การรายงาน เป็นกระบวนการและเทคนิคของการแจ้งให้ผู้บังคับบัญชาตามขั้น ได้ทราบถึงการปฏิบัติงานโดยที่มีความสัมพันธ์กับการติดต่อสื่อสารในองค์การอยู่แล้วค่ะ 7 นะคะจะเป็นงบประมาณ เป็นภารกิจที่เกี่ยวกับการวางแผน การทำบัญชี การควบคุมเกี่ยวกับการเงิน และการคลัง ใช้เพื่อสร้างกลไกและสร้างให้องค์กรเนี่ยจัดเตรียมบุคลากรที่มีความชำนาญต่างกันอยู่ในแผนกที่มีความเหมาะสมขององค์กร บุคลากรรู้จักหน้าที่ และผู้บริหารสามารถบริหารสิ่งที่เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ วางกรอบการทำงานให้กับองค์กร เพื่อเป็นแนวทางในการบริหารส่งเสริมการปฏิบัติหน้าที่ที่สอดคล้องกับภายในองค์กรค่ะ
ค่ะ การจัดองค์การสมัยใหม่นะคะ เอตัน เมโย เป็นบิดาคนหนึ่งในกระบวนการมนุษยสัมพันธ์ เขาให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ระหว่างคนงานด้วยกันเอง หรือระหว่างกลุ่มของคนงานในอันที่จะเพิ่มผลผลิตให้องค์การ การมีการติดต่ออย่างเปิดกว้างระหว่างหัวหน้ากับลูกน้อง การให้โอกาสกับผู้ใต้บังคับบัญชาเข้าร่วมตัดสินใจอย่างเป็นประชาธิปไตย การให้ความสำคัญกับผู้ปฏิบัติงานทุกระดับ และเอาใจใส่ดูแลเขา ให้ความเป็นกันเองกับเขามากกว่างาน ย่อมทำให้มีผลงานดีมากขึ้น แนวคิดนะคะ 1. ปทัสถานสังคม คนงานที่สามารถปรับตัวเข้ากับกฎเกณฑ์อย่างไม่เป็นทางการของกลุ่มคนงานด้วยกัน จะมีความสบายใจและเพิ่มผลผลิตมากกว่าคนงานที่ไม่พยายามปฏิบัติ หรือปรับตัวเข้ากับกฎเกณฑ์ที่กลุ่มปฏิบัติกัน กฎเกณฑ์เหล่านี้ตกลงกันเองและยึดถือภายในกลุ่ม และยังส่งผลให้คนงานมีความรู้สึกว่าตนเป็นส่วนหนึ่งของพรรคพวก 2 นะคะ กลุ่มพฤติกรรมของกลุ่มมีอิทธิพลจูงใจและสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมของแต่ละบุคคลได้ แต่ละกลุ่มย่อมมีอำนาจต่อรองกับฝ่ายบริหาร โดยอาจจะเพิ่มผลผลิตหรือลดผลผลิตก็ได้ 3 นะคะ การให้รางวัลและการลงโทษของสังคมในหมู่คนงานด้วยกัน เช่น การให้ความเห็นอกเห็นใจของกลุ่มแต่ละบุคคล การให้ความนับถือและความรักภักดีต่อกลุ่มและกลุ่มต่อแต่ละบุคคล มีอิทธิพลต่อคนงานมากกว่าการที่ฝ่ายบริหารให้รางวัลเป็นตัวเงินต่อคนงานเหล่านี้ 4 นะคะ การควบคุมบังคับบัญชา การบังคับบัญชาจะมีประสิทธิภาพมากที่สุด ถ้าฝ่ายบริหารปรึกษากลุ่มและหัวหน้าของกลุ่มที่ไม่เป็นทางการนี้ ในอันที่ปฏิบัติงานให้บรรลุเป้าหมาย ขบวนการมนุษยสัมพันธ์ต้องการให้ผู้บังคับบัญชาเป็นคนที่น่ารัก เป็นนักฟังที่ดี เป็นมนุษย์ ไม่ใช่เป็นนาย ต้องให้ข้อคิดแล้วให้คนงานตัดสินใจ อย่าเป็นผู้ตัดสินใจปัญหาเสียเอง 5 นะคะ การบริหารแบบประชาธิปไตย พนักงานทำงานได้ผลงานดีมาก ถ้าเขาได้จัดการงานที่เขารับผิดชอบเอง โดยมีการควบคุมน้อยที่สุดจากผู้บริหารค่ะ
การจัดปัจจุบันการจัดการตามแนวคิดเชิงสถานการณ์ ฟิลเลอร์ได้เสนอแนวความคิดการบริหารเชิงสถานการณ์ หรือทฤษฎีอุบัติการณ์ ซึ่งถือเป็นทฤษฎีการบริหารที่ขึ้นอยู่กับในเชิงสภาพข้อเท็จจริง ด้วยแนวคิดที่ว่าการเลือกทางออกที่จะไปสู่การแก้ปัญหาทางการบริหารถือว่าไม่มีวิธีใดที่ดีที่สุด หากแต่สถานการณ์ต่างหากที่จะเป็นตัวกำหนด ว่าควรจะหยิบใช้การบริหารแบบใดในสถานการณ์เช่นนั้น หลักคิดง่ายๆของการบริหารเชิงสถานการณ์นั้น ถือว่าการบริหารจะดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับสถานการณ์ สถานการณ์จะเป็นตัวกำหนดการตัดสินใจและรูปแบบการบริหารที่เหมาะสม แนวความคิดทางการบริหารเชิงสถานการณ์ สามารถนำทฤษฎีของฟิลเลอร์มาประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ปัจจุบัน ซึ่งทฤษฎีนี้ได้กล่าวไว้มีสองลักษณะดังนี้ 1. การศึกษารูปแบบของผู้นำที่มุ่งความสัมพันธ์ เป็นผู้นำที่มุ่งความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน ผู้นำจะสร้างความไว้วางใจ ความเคารพนับถือ และรับฟังความต้องการของพนักงาน เป็นผู้นำที่คำนึงถึงผู้อื่นเป็นหลัก 2. ผู้นำที่มุ่งงาน เป็นผู้นำที่มุ่งความสำเร็จในงาน ซึ่งจะกำหนดทิศทางของมาตรฐานในการทำงานไว้อย่างชัดเจน มีลักษณะคล้ายกับผู้นำแบบที่คำนึงถึงตัวเองเป็นหลัก
การจัดการปัจจุบัน มารู้จัก QC 7 Tool กันเถอะ 1 Pareto Diagram แผนภูมิ Pareto 2. Fishbone Diagram แผนผังก้างปลา 3. กราฟ 4. Checklist แผ่นตรวจสอบ 5. Scatter Diagram ผังกระจาย 6. Histogram 7. Control Chart แผนภูมิควบคุม การจัดการปัจจุบัน โครงสร้าง PDCA ประกอบด้วย 4 ขั้นตอนดังนี้ P Plan คือการวางแผน D Do คือการปฏิบัติตามแผน C Check คือการตรวจสอบ A Act คือการปรับปรุงการดำเนินการ P Plan ระบุและวิเคราะห์ปัญหา เริ่มต้นการวางแผนจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนเสียก่อน โดยขั้นตอนนี้ต้องกำหนดให้ครอบคลุมทั้งกระบวนการตั้งแต่เริ่มไปจนถึงสิ้นสุดว่ามีปัญหาที่ต้องแก้ไข D ดู พัฒนาทางออก และการดำเนินตามแผนหลังจากกำหนดแผนแล้วก็ถึงเวลาที่จะลงมือทำ เพราะเราต้องนำแผนดังกล่าวมาใช้จริง ดำเนินการจริงเพื่อให้ผลลัพธ์จริง ในขั้นตอนนี้ทุกคนต้องระลึกไว้เสมอว่า การดำเนินจะต้องเกิดปัญหาอื่นตามมาเสมอ นั้นจึงเป็นเหตุผลว่าควรใช้แผนดังกล่าวกับทีมนำร่องไม่กี่คนหรือโปรเจกต์เล็กๆเสียก่อน C เช็ค ประเมินและสรุปผล เมื่อดำเนินการมาถึงจุดหนึ่งแล้ว เราต้องตรวจสอบให้ได้ว่าแผนดังกล่าวมีผลลัพธ์เป็นไปตามตัวชี้วัดที่ต้องการหรือไม่ ถ้าไม่ประสบความสำเร็จตามตัวชี้วัดก็สามารถดำเนินการไปสู่ขั้นตอนสุดท้ายได้เลย แต่ถ้าไม่ประสบความสำเร็จก็ควรนำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์หาสาเหตุของปัญหาแล้วดำเนินขั้นตอนที่ 1-3 ใหม่จนกว่าจะประสบความสำเร็จ หรือผ่านตัวชี้วัดที่กำหนด C เช็ค ประเมินและสรุป ขออภัยครับ A Act ปรับปรุงแก้ไขและวางแผนใหม่ต่อไป ถ้าการปฏิบัติแผนดังกล่าวประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ก็ถึงเวลานำแผนนั้นมาประยุกต์ใช้กับองค์กร ผ่านการประกาศประชุม อีเมล หรือการจัดการอบรมภายในบริษัท เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงจนเกิดมาตรฐานใหม่ 1. การวางยุทธศาสตร์ดิจิทัล องค์กรต้องพัฒนายุทธศาสตร์ที่เชื่อมโยงกับดิจิทัลเพื่อให้สามารถเติบโตและปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลงของทฤษฎีธุรกิจดิจิทัล รวมทั้งให้ความสำคัญกับปรับปรุงการบริการและผลิตภัณฑ์ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ 2. ทรัพยากรดิจิทัล การจัดการทรัพยากรดิจิทัลเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้ทรัพยากรเหล่านี้เป็นประโยชน์สูงสุดในการบริหาร การผลิต กระบวนการธุรกิจทั้งหมด 3. การปรับตัวเทคโนโลยีใหม่ องค์กรเตรียมพร้อมที่จะปรับตัวต่อเทคโนโลยีใหม่อย่างรวดเร็ว เช่น การใช้งานธุรกิจดิจิทัล ปัญญาประดิษฐ์ การเรียนรู้ของเครื่อง 4. ความปลอดภัยดิจิทัล การปกป้องข้อมูล และระบบดิจิทัลเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์และรักษาความลับของข้อมูลลูกค้า 5. การบริหารจัดการข้อมูล การเก็บรวบรวมข้อมูล การจัดเก็บข้อมูล การจัดเก็บ และการใช้ประโยชน์จากข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและการตัดสินใจที่ถูกต้อง 6. การสร้างประสบการณ์ลูกค้า การพัฒนาและปรับปรุงประสบการณ์ทางดิจิทัลสำหรับลูกค้า มีผลกระทบมากในความสำเร็จของธุรกิจ 7. การทำงานร่วมกับนวัตกรรม การทำงานร่วมกับนวัตกรรมและภาคเอกชนสามารถสร้างโอกาสในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการใหม่ 8. การสร้างทีมดิจิทัล การฝึกอบรมพนักงานให้เข้าใจและใช้เทคโนโลยีในการปฏิบัติงานเป็นสิ่งสำคัญ
Great Man Theory เป็นทฤษฎีที่มีกำเนิดในศตวรรษที่ 19 ผู้นำที่ยิ่งใหญ่และทรงอิทธิพลมากมาย เกิดขึ้นจากคุณสมบัติที่เฉพาะเจาะจงและความสามารถพิเศษที่ไม่สามารถถ่ายทอดได้ นั่นคือผู้นำที่ยิ่งใหญ่และเกิดขึ้นจากมนุษยธรรมมากมาย ความคิดใน Great Man Theory สามารถสรุปได้ดังนี้ 1. บทบาทของบุคคล Great Man Theory กล่าวถึงบทบาทของบุคคลในการเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาขององค์กรหรือสังคม 2. ภาวะผู้นำที่เฉพาะเจาะจง ทฤษฎีนี้เน้นความสำคัญของภาวะผู้นำที่มีสมบัติที่เฉพาะเจาะจง และไม่สามารถทำให้ผู้อื่นเป็นได้ 3. การกำหนดพรสวรรค์ของผู้นำ มีการเคร่งครัดในมุมมองว่าผู้นำที่ยิ่งใหญ่เป็นผลมาจากการกำหนดสวรรค์ Genius และมีความแตกต่างจากประชาชนทั่วไป 4. สังคมที่ตอบสนอง ทฤษฎีนี้บ่งบอกว่าบุคคลที่ยิ่งใหญ่สามารถกระทำในทางที่มีผลต่อสังคมหรือองค์กรได้ แต่ความสามารถนี้อาจจะไม่ได้รับการยอมรับหรือเตรียมพร้อมในสังคมที่ไม่รับฟังหรือไม่ตอบสนอง คุณภาพ Quality หมายถึงผลิตภัณฑ์ที่ถูกผลิตให้มีความเหมาะสมกับการใช้งาน มีการออกแบบที่ดี และมีการผลิตที่ได้มาตรฐาน โดยลักษณะของผลิตภัณฑ์ที่ได้ต้องมีความมั่นคง คงทน มีรูปร่างสวยงาม สามารถใช้ได้ดี และไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้งาน การจัดการคุณภาพ คือการจัดการองค์กรและกิจกรรมต่างๆ ให้เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ ทั้งนี้โดยมีการกำหนดวัตถุประสงค์หลัก เพื่อให้ผลิตภัณฑ์มีคุณภาพตรงตามมาตรฐานหรือข้อกำหนด โดยมีต้นทุนต่ำ และตอบสนองต่อความต้องการความพอใจของผู้บริโภค การควบคุมคุณภาพ หมายถึงกิจกรรมและกลวิธีการปฏิบัติเพื่อตอบสนองความต้องการด้านคุณภาพในธุรกิจ โดยการตรวจสอบ การวัด และการทดสอบที่มุ่งจะควบคุมวัตถุดิบ กระบวนการ และการกำจัดสาเหตุของข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นจากการดำเนินการทั้งหมด เช่น การสุ่มตัวอย่างน้ำผลไม้และกระป๋องมาตรวจสอบรสชาติ การตรวจสอบคุณภาพ หมายถึงการตรวจสอบผลการดำเนินการของระบบและกลไกควบคุมคุณภาพภายในที่สถาบันอุดมศึกษาได้จัดขึ้นให้มีขึ้น โดยจะเป็นการตรวจสอบเชิงระบบมุ่งเน้นการพิจารณาว่าสถาบันได้มีระบบการควบคุมคุณภาพ การประเมินคุณภาพหรือ Quality Assurance คือกระบวนการหรือกิจกรรมที่มุ่งเน้นในการควบคุมและรับประกันคุณภาพของสินค้าหรือบริการ เพื่อให้มั่นใจว่ามีมาตรฐานที่ถูกต้องและตรงตามความต้องการของลูกค้าหรือผู้ให้บริการ การประเมินคุณภาพ หมายถึงกระบวนการประเมินผลการโดยภาพรวมว่าเมื่อได้ใช้ระบบการควบคุมคุณภาพแล้วทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงคุณภาพอย่างไร ทั้งนี้การตรวจสอบและการประเมินคุณภาพจะต้องทำอย่างเป็นระบบ มีหลักเกณฑ์และแนวปฏิบัติที่ชัดเจน การบริหารคุณภาพทั่วทั้งองค์กร เป็นระบบการจัดการเพื่อคุณภาพที่เน้นการบริหารจัดการในทุกๆด้าน ทุกๆกิจกรรม ทุกๆขั้นตอนขององค์กร เป็นที่นิยมใช้อย่างกว้างขวางทั้งในภาครัฐและเอกชน กระบวนการจัดการคุณภาพเป็นกลไกที่ให้ความสำคัญกับการวางแผน การควบคุม และการปรับปรุงคุณภาพของผลิตภัณฑ์หรือบริการเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้า กระบวนการนี้ช่วยให้องค์กรสามารถผลิตสินค้าหรือบริการที่มีคุณภาพสูง ลดข้อผิดพลาด ลดค่าใช้จ่าย และสร้างความพึงพอใจในลูกค้า วางแผน การวางแผนเป็นขั้นตอนแรกที่กำหนดวัตถุประสงค์ เป้าหมาย และวิธีการในการควบคุมและปรับปรุงคุณภาพ การวางแผนรวมถึงการตั้งเป้าหมายที่เชื่อมโยงกับความต้องการของลูกค้า การตรวจสอบข้อกำหนดเฉพาะ และการกำหนดวิธีการตรวจสอบและวัดผล การควบคุม กระบวนการควบคุมในการผลิตหรือให้บริการเป็นขั้นตอนที่ใช้เพื่อรักษาคุณภาพของผลิตภัณฑ์หรือบริการในระดับที่กำหนด การควบคุมรวมถึงการตรวจสอบและวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อรับรองว่ากระบวนการกำลังทำงานได้ตามที่วางไว้ การปรับปรุง การปรับปรุงคุณภาพเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องเพื่อปรับปรุงกระบวนการและระบบทั้งหมด การนำเสนอแนวคิดใหม่ การทดสอบ และการนำเข้านวัตกรรมเป็นส่วนหนึ่งของการปรับปรุง การสำรวจ การวัดและประเมินความสำเร็จของกระบวนการจัดการคุณภาพ รวมถึงการใช้ตัวชี้วัด การสำรวจ และการทำการประเมินความพึงพอใจของลูกค้า การจัดคุณภาพมีค่าหรือมีประโยชน์ต่อองค์กร 1. มีความรู้และทักษะทางวิชาชีพ นักศึกษาที่ศึกษาด้านการจัดการคุณภาพมักจะได้รับการฝึกฝนในด้านทฤษฎีและปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาและดูแลรักษาคุณภาพ ซึ่งทำให้พวกเขามีความรู้และทักษะทางวิชาชีพที่จำเป็นสำหรับการทำงานในสาขานี้ 2. เพิ่มผลิตภัณฑ์หรือบริการ การจัดการคุณภาพช่วยให้องค์กรสามารถพัฒนาและปรับปรุงผลิตภัณฑ์หรือบริการของตนให้มีคุณภาพสูงขึ้น ซึ่งส่งผลให้ลูกค้ามีความพึงพอใจมากขึ้น และเพิ่มความน่าเชื่อถือในตลาด 3. ลดค่าใช้จ่ายและความเสี่ยง การจัดการคุณภาพช่วยลดความผิดพลาดในกระบวนการผลิตและบริการ ซึ่งส่งผลให้ลดค่าใช้จ่ายในการแก้ไขข้อผิดพลาดและลดความเสี่ยงทางธุรกิจ 4. เสริมสร้างชื่อเสียง การจัดการคุณภาพที่ดีช่วยเสริมสร้างชื่อเสียงขององค์กรในตลาด ลูกค้ามักจะมองว่าองค์กรที่มีการจัดการคุณภาพดีเป็นผู้ผลิตหรือผู้ให้บริการที่น่าเชื่อถือ 5. ปรับตัวอย่างต่อการเปลี่ยนแปลง การจัดการคุณภาพช่วยให้องค์กรมีความยืดหยุ่นและสามารถปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงในตลาดได้ดีขึ้น 6. เป็นประโยชน์ต่อลูกค้า การจัดการคุณภาพช่วยให้ผลิตภัณฑ์หรือบริการมีคุณภาพสูงสุดที่สามารถตอบสนองต่อความต้องการและความพึงพอใจของลูกค้าได้ 7. สนับสนุนการ ขออภัยครับการสนับสนุนการบริการจัดการ การจัดการคุณภาพเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการการบริหารจัดการทั้งหมดขององค์กร นักศึกษาที่มีความรู้ในด้านนี้มักมีทักษะในการทำงานร่วมกับทีมและการสื่อสารที่ดีกับผู้บริหาร กลุ่มของพวกเรานะครับขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
คำถาม ดักลาสแมคเกรเกอร์กับวิลเลียมโออิชิเนี่ย เขาให้ความสำคัญกับคน นะ เขามองคนแตกต่างกัน อยากทราบว่า ดักลาสแมคเกรเกอร์ เขามีแนวคิดยังไงแล้วก็วิลเลียมโออิชิก็มีแนวคิดยังไง
ครับ ขอคำถามใหม่อีกรอบได้ไหมครับทวนคำถาม
ดักลาสแมคเกรเกอร์ กับวิลเลียมโออิชิอ่ะเขามีแนวคิดแตกต่างกันนะ
ครับ
แต่ก็มองคนเหมือนกัน อยากทราบว่าเขามีแนวคิดเหมือนหรือแตกต่างกันยังไง แค่นั้นแหละ
ฮะ ครับ
เออไม่ใช่คำตอบเออ
เขามองคนสำคัญกว่างานครับ
อ๋อมองคนสำคัญกว่างาน
แล้วก็ความแตกต่างของดักลาสกับ ครับเขา ขอบคุณครับ
นั่งมา กลุ่มสุดท้าย